สวัสดีครับ วันนี้พี่มาร์คจะมาแนะนำวิธีการใช้ตัว EyeFi นะครับ EyeFi เนี่ยจะเปิดให้ดู EyeFi ก็คือ SD card แบบหนึ่งนะครับ ที่ มันสามารถตัวมันมี Wi-Fi ในตัวและสามารถโยนภาพที่เราถ่ายครับมาเข้าสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็มีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะใช้งานยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้จะมาสาธิตให้ดูว่าปกติที่ใช้เนี่ยจะใช้งานเป็นกันยังไงนะครับ ก็โอเค ใส่การ์ดก่อนเลยนะครับ ปึ้ง แล้วก็ล็อก โอเค อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้อง ใช้งานผ่าน iPhone นะ ก็เข้าไปที่ App Store ก่อนเลยนะครับ ให้ดูฟึบแล้วก็ Search นะครับ แล้วก็เลือก EyeFi โอเค EYEFI นะครับ แล้วก็ Search ก็จะมาแล้วนะครับ แล้วกดโหลด โอเค เรียบร้อย แอปมาแล้วนะครับ ก็กด Open ฟึบ น่มาแล้ว โอเค คราวนี้ ตัว มันจะให้ activation code แต่นี้เราไม่ใช้ activation code นะตอนนี้ใช้พอดีว่าการ์ดเนี่ยใช้ sign in ผ่านอีเมลนะครับ ก็ใส่ username password ครับผม แล้วก็ใส่ password นะครับ แล้วกด sign in เข้าไปนะครับ มันก็จะล็อก มันก็จะ add EyeFi นะครับรถเขียนว่า send photo from EyeFi card to this device ก็เลือก yes นะครับ โอเค คราวนี้เลือก add network เลือก direct mode นะครับ add network ระหว่างนี้ปั๊บเนี่ย ให้เรา เปิด กด on ที่เปิด on ที่กล้องเรานะครับ แล้วก็ เนี่ยมันจะมีให้ install direct mode นะครับ ก็ใส่ password นะครับ install นะครับ โดยไม่ต้องสนใจ นะครับ โอเค เดี๋ยว cancel ก่อน โอเค คราวนี้ add EyeFi to direct mode นะครับ ฟึบ โอเค คราวนี้เราก็ไปที่ setting นะครับ Wi-Fi คราวนี้เลือก EyeFi card นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง โอเคเห็นไหมครับมันจะขึ้นว่า connect แล้ว คราวนี้เนี่ย เป็นโฟกัสที่ตรงนี้นะ คราวนี้มาที่ EyeFi นะครับ มันจะเขียนว่า send photo from EyeFi card to this device นะครับ ก็โอเค นะครับ เนี่ยพอกดดันปั๊บมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะครับซึ่งจะเห็นว่า จะมีรูปที่เราถ่ายเนี่ยอยู่ในนี้แหละเนี่ยจะเห็นว่าข้างล่างจะเห็นว่ามันกำลังโหลดรูปนะครับ โหลดรูปจากการ์ดแล้วเนี่ย จากการ์ด EyeFi นะครับเข้ามาในกล้องเข้ามาใน iPhone ของเราเห็นไหมครับกำลังวิ่งมาเรื่อยๆเลย วิธีการก็จะมีแค่นี้เอง นะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับรูปก็จะขึ้นมาแล้ว นี่คือรูปที่ มีอยู่ในกล้องนะครับเดี๋ยวเลือกโหมด Review ให้ดู เนี่ยโอเคกด Review จะเห็นว่ามีรูปที่มันกำลังเข้ามา เห็นไหมครับ ก็ หลักก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเค ก็เรียบร้อยครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหม ยังไงเดี๋ยวก็สงสัยก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ
Let's go.